เนี่ย
นี่เป็นการแต่งรากใช่ไหมครับ
เป็นหน่อที่ดีมากเลย
แต่งรากก่อนจะปลูก
เง่ามันแหละนะเนี่ยรากเนี่ยตัดชิดเลยนะเนี่ย
ครับ
รากพวกนี้เอาออกหมดเลยรากเก่าไม่ต้องเอาไว้แม้แต่รากเดียว ตัดให้หมดเลยเพราะไอ้รากนี้เอาไปปลูกไม่เจริญเติบโตละ
เออก็
มันจะไม่ขึ้น เนี่ยขึ้นมาแล้วอีแม่ตาขืนเอาไว้นะต้องตัดทิ้งเลย แล้วก็เนี่ยมันขึ้นได้อีกต้องคว้านด้วย คว้านแม่มันขึ้นไม่ให้หน่อมันขึ้น
อ๋อ
เนี่ยมีต้องดูด้วยว่ามันมีกี่ตา
สี่คืนก็เอาหางขาวๆมาก็ไปปลูก
เออป้าเราก็เป็นแบบนี้ได้เนาะ ก็มันนี่นะ
ก็หอมนี่แหละ
ก็นักกะที่เป็นปลูกนี่นะก็เป็นแบบนี้ได้นะ
อะไรวะไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักก็เอาไอ้นั่นให้ไปปลูกแล้ว
แกเป็นยังแกจะพูดอย่างนี้ เข้ามาวะ
ความจำมาดี
เนี่ยนี่ก็ขึ้นอีกต้น ถ้าเอาไว้เขาก็ขึ้นต้น
เอามะขามไปให้
ต้องใช้ตาด้วย งั้นไม่ใช้เขาขึ้น
ยัง
ทำอะไรอยู่
นะ
คนขุดก็ขุดเหลือเกินดูดิ
ขุดก็ขุดเหลือเกินเนี่ยตรงนี้ก็ไม่น่าเอา ทั้งแรงเข้าไปเอาไปเข้าไปทำไมอ่ะ
ขุดมาได้ไง ถ้าเป็นคนอื่นเอาไปปลูกละ
ก็บอกเนาะเอาก็เออ ก็บอกให้เขาเอา
ฉันนึกว่ามันเป็น
ก็เป็นต้นกล้วยแต่เวลาออกหวีมันจะมีสักสองหวีไม่เกินสามหวี
อ๋อมันไม่สมบูรณ์ว่างั้น
ก็หน่อน้ำหน่อแก่ใช้ได้ ต้องใช้หน่อเต้าปูนี่ดีสุดหน่อนี้นะ
สลักดิน
เอาที่นี่เขาขายดินเนี่ย
เจ้า เอาพูดดิน ตัวมาตัวได้ถามเขาก็
บอกแต่ว่ารัดโตบอกว่าโตเนี่ยเอาไปใหญ่มาให้เนี่ยบอกขึ้นเลยเออแม่
อันนั้นมึงเหรอ
เสียน้ำ
เน่าออกให้หมด ไว้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นปลาเป็นเน่าอะเฮีย มันเชื้อ
บรรยากาศสดชื่นดีเนาะแบบนี้ โอ้ โหคนนี้ เลี้ยงไก่กันน่ะ
บ่นั่นน้องบ่เลี้ยง
ตะกี้ก็เลี้ยง